สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Summoners War The Lost Centuria นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะครับ แล้วก็รีวิวเกมนี้นะฮะวันนี้ที่ผมทำคลิปเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกมเปิดให้บริการแล้วนะครับ เปิดให้บริการทั่วโลกด้วยเป็น global เลยนะครับ คู่ต่อสู้ของเรามาจากหลากหลายประเทศเลยนะครับ โหมดส่วนใหญ่จะเป็นโหมด พี วี พี กันนะครับ แต่มี พี วี อี ด้วย จากวันที่เปิดให้บริการวันนี้นะครับ ก็มีโหมดเพิ่มเติมเข้ามาตอนนี้ผมเปิดโหมดค่อนข้างจะครบแล้วนะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูว่ามีโหมดอะไรบ้างเนาะ โหมดแรกนะครับจะเป็นโหมดท้าดวล อันนี้จะเป็น พี วี พี นะครับ แล้วก็โหมดลุยเดี่ยวนี่จะเป็น พี วี อี ส่วนโหมดท้าทายก็จะเป็น พี วี พี อีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโหมดใหม่ขึ้นมา โหมดเรามาดูขวานี่ก่อนก่อนนะครับ วันหนึ่งอ่ะเราจะสามารถเข้าต่อสู้เพื่อจะแย่งชิงเอ่อตรา นะครับ เพื่อที่จะเอามาสุ่มกาชานะครับ ตรงนี้ตราเนี่ยมันจะค่อย regen ขึ้นมา ถ้าเรา เก็บไปจนครบ สองร้อย จนเหลือศูนย์แล้ว เราจะไม่ได้ตาเลยนะครับ เราก็ต้องพักพักการเล่นไปบ้าง แล้วก็กลับมาในแบบ ให้มันได้สัก ห้าสิบ แต้มแล้วค่อยมาสู้นะครับ ถ้าถ้าชนะเราก็จะได้ เหรียญไปเอามาเปิดกาชาตรงนี้นะ ตอนนี้ก็คือถ้าผมสู้ชนะสูงสุดผมจะได้อยู่ ห้า แต้มนะครับ เอ่อเข้ามาเสร็จก็จะมีแยก สอง อัน ด้านขวาเนี่ยเอ่อเป็น rank เราจะต้องถึง silver ห้า ก่อน ซึ่งผมยังไม่ถึงนะครับ ผมขอไม่พูดถึงแต่ถ้าใครอยากดูพรีวิวก็กดเข้ามาดูได้นะ ตรงเครื่องหมายคำถามนะครับ ส่วนโหมดด้านซ้ายนะครับ พอเข้ามานะครับ เราก็จะเอาทีมที่เราจัดไว้เนี่ยเรียงจัดได้ ห้า ทีม ก็เลือกมาหนึ่งทีมแล้วก็กดสู้เลย มันจะ search หาเพื่อนที่ rank ใกล้เคียงกับเรานะครับ เข้ามาสู้ ถ้าชนะเราก็ได้แต้มเพิ่มนะครับ ได้ rank เพิ่ม แล้วก็เข้ามาเก็บรางวัลตรงนี้ด้วยเนาะ อย่าลืมกัน ถัดมาพอเปิดโหมดไปได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเล่นมีโหมดลุยเดี่ยวเปิดเข้ามาอีกสองโหมดด้านในนี้โหมดด้านซ้ายสุดจะเป็นโหมดเหมือนกับ เนื้อเรื่อง story นะครับ สั้นๆเล็กๆไม่เยอะนะฮะ นี่หนึ่งฉาก chapter หนึ่งเนี่ยจะมีอยู่แค่สามฉาก ฉากละสามดาว ถ้าเก็บดาวไปหมดก็จะเก็บของรางวัลไปได้ครบเลยนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นการ์ดสีเขียวสามใบนะครับ นี่ โอเค แล้วอันที่สองนะครับ ด้านขวาพอเราเคลียร์ chapter หนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ผมเคลียร์ chapter หนึ่งตรงนี้แล้วเนาะ chapter สองผมยังไปไม่ถึงเพราะว่า chapter สองอ่ะจะต้องอยู่ที่บลอนสองคือแต้ม ของเราใน arena ก็คือหกร้อยนะครับ ของผมมีแค่สามร้อยกว่าๆหรือว่าสี่ร้อยนี่เองนะ อีกอีกด่านหนึ่งจะเปิดอยู่ที่แปดร้อยนะครับ แล้วถัดไปก็ จะเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน นะฮะ คือเกมอ่ะจะบังคับให้เราไปเล่น พี วี พี เพื่อที่จะมาเล่นฉาก พี วี อี นะครับ ปลดล็อก เออ พอปลดเคลียร์ฉากหนึ่งไปแล้วนะครับ เราจะมีเปิดโหมดล่าค่าหัวเข้ามาอีกทีนึงโหมดเนี้ยจะ reset ทุกวันนะครับ แล้วก็จะเข้าไปลุยกับบอส แล้วก็ได้ของรางวัล นะฮะ ตรงนี้เข้าไม่ได้ละนะฮะ ก็ไม่ยากครับ ก็เหมือนฉากธรรมดา มีมอนแปดตัวเข้าสู้กันเนาะ ส่วนสุดท้ายนะครับโหมดท้าทายที่สองโหมดเนี่ยมันจะเป็นโหมดที่ reset ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณสามวันนะฮะเข้าไป ซึ่งตอนเนี้ย ผมสู้แพ้ไปสองครั้งแล้วนะวันหนึ่งสามารถสู้แพ้ได้แค่สามครั้งนะครับแล้วสามารถชนะได้สิบครั้งเพื่อที่จะแย่งชิงของรางวัลกันนะครับ นี่โหมด barrier นี่ก็คือโหมดเขาบอกว่าเป็น fair mode นะครับเออมอนทุกตัวจะปรับให้เป็นเลเวลสิบเท่ากันถ้าใครมีมอนที่ rank สูงกว่าก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับเพราะว่าในเนี้ยมันเลเวลสิบเท่ากันหมดเลยนะฮะแล้วก็ barrier เนี่ยมันจะสุ่มนะครับ เอาง่ายๆ barrier จะสุ่มตอนนี้วันนี้ barrier ก็คือทุกครั้งที่ monster ของพวกเราตายนะครับก็จะมอบ mana หนึ่งหน่วยให้พรรคพวกที่เป็นธาตุลมเท่านั้นนะฮะนี่ก็จัดทีมให้ตรงกับการต่อสู้นะครับคนที่มีตัวเยอะๆจะได้เปรียบเพราะว่าเอ่อ barrier ถัดไปเขาบอกว่าจะไม่ได้รับการฟื้นฟูนะครับคือห้ามฮิวคือใส่ตัวฮิวไปก็ไม่มีประโยชน์ในโหมดนี้ถัดไป โอเคนะ ก็สู้เก็บของได้สิบครั้งครับแต่ว่าแพ้ได้แค่สามครั้งถ้าหมดก็จบข่าวนะครับผมอีกครั้งเดียวเดี๋ยวขอไปกาชาเอาตัวเข้ามาสู้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้มือ <laughs> ถัดไป อ่าหมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีหน้าหน้าจอหน้าแรกนะครับจะมีล็อบบี้ถัดไปจะเป็นอาณาเขต นะฮะตรงนี้จะเป็นศูนย์ เอ่อ quest quest ประจำวันส่ง monster ออกไปเพื่อที่จะได้รับ rune หรือน้ำยาสร้าง rune นะครับมีสองอย่างอ่ะผมกดเลยนะครับนี่ทำ quest เสร็จละ ปึ๊บ วันหนึ่งเขาจะสุ่ม quest ให้มานะครับ เท่าที่ผมเห็นวันแรกก็มีสาม quest เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะมาอีกนะฮะ แล้วก็ถัดไปพอเราได้น้ำยาสร้าง rune เสร็จใช่ไหมครับเราก็มาสร้าง rune กันเลย น้ำยาสีเหลืองด้านขวานี่นะครับใช้สร้าง rune หนึ่ง หนึ่งอันใช้ห้าสิบนะครับ แล้วก็สิบอันใช้ห้าร้อย rune เลือกสร้างได้นะครับแต่ว่ามันจะปลดล็อกตามเลเวล ไอ ดี ของเรานะ เออวันนี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสร้าง rune basic นี้ไปให้ให้หมดก่อนมันจะได้เป็นเซตนะครับ อ่าสร้างสิบอันไป ในช่วงเวลานี้ขอได้สีเขียวก็โอเคละนั่นไงขาวหมดเยี่ยม อ่าแล้ว rune ทั้งหมดเราดูตรงนี้ได้นะครับว่าเรามี rune อะไรที่ยังไม่ได้ใส่อยู่นะครับ ก็กลับออกไป ขวาสุดนะครับจะเป็นร้านค้าเวทมนต์ในร้านค้านี้นะครับเราใช้ mana ซึ่งเป็นค่าเงินของเกมนะครับซื้อเศษชิ้นส่วนของตัวละครได้เอ่อในหน้าที่นี้ผมซื้อหมดละค้างไอตัวมาฟเนี่ยผมไม่ซื้อนะครับเพราะผมไม่ได้ใช้มัน ก็เลยไม่ซื้อนะฮะ ก็ถัดไปสมาพันธ์นะครับก็คือกิล นะครับจะมีร้านค้ามีอะไรแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้อยู่กิลนะครับ แล้วก็ quest ก็รับของรางวัลตาม quest นะครับแล้วก็มี shortcut เพื่อที่ทำ quest ด้วยเนาะ ต่อไปจากที่เราซื้อ rune ไปแล้วใช่ไหมครับสร้าง rune ไปแล้วเราไปดูที่มอนกัน monster สามารถใส่ rune ได้นะครับเรามาดูที่แส้ไฟ เอ่อนี่นะฮะจะใส่หิน skill นะครับหิน skill นี่มันจะต้องสุ่มกาชาได้นะครับแล้วก็มี quest ภารกิจเนาะ เอ่อถึงจะได้หิน skill ของเฉพาะตัวนะครับต้องหิน skill ของฮาวาด้วยเอามาใส่แต่หิน skill ของฮาวาจะมีอยู่สามประเภทเลือกใส่ได้นะครับถ้ามีนะ ไปสุ่มกาชาแล้วก็ quest จะมีครับ อันที่สองก็จะเป็นหินเอ่อ rune นะครับ ใส่สามชิ้น มีเซตแค่สามชิ้น มีแค่สามประเภทนะครับ เซต A ก็คือเซต Attack เพิ่ม Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใส่สามอันนะครับ ก็ผมยังใส่ไม่ครบเนาะ ผมใส่ให้ครบไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ แปะ นี่นะครับ ก็จะกลายเป็นเซต Attack เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตรงนี้ครบเซตไปแล้ว เอ่อ สุดท้ายนี่ก็จะเป็น quest ถ้าฮาวาเลเวลถึงก็มารับเพชรกันนะฮะ ตรงนี้ทุกตัวนะครับจะมี มี quest ให้รับของรับเพชรนะครับ นี่นะ เมื่อเลเวลถึงเนาะ โอเค ระบบของเกมนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเก็บ quest อีกอันหนึ่งปึ๊บ ได้อีกห้าสิบเพชร ต่อไปเราไปลองต่อสู้กันสักฉากหนึ่งนะครับ ผมขอเล่นฉาก เอ่อ พี วี อี แล้วกันนะครับ ฉากที่หนึ่ง แล้วก็บอสแล้วกันนะครับ หนึ่งขีดสาม ระบบของเกมก็คือการตั้งมอนเข้าไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ สู้กับศัตรูนะครับ สามารถเซตแบบนี้ได้นะครับ มอนที่อยู่ด้านขวาจะเป็นมอนที่เจอศัตรูเป็นคนแรกนะครับ จะเข้าเขาเรียกว่าเป็นตัวที่เจอศัตรูก่อนนะครับ แต่บางตัวศัตรูก็จะสามารถยิงไปตัวหลังได้นะครับ มันก็แล้วแต่ skill ของตัวละครนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะยิงท่าธรรมดาโดนตัวแรกก่อนนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นตัวที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ที่แปดนี่นะครับ แล้วถ้าผมอยากต้องการสลับนะครับ เอา เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอัศวินเวทมนต์นะครับ มาใส่ข้างหน้าก็ได้นะครับ นี่เอาวากาบอลนะฮะ นี่ต้องเป็นวากาบอลแน่ๆ เอ่อ นี่นะครับ ใส่หน้าก็ได้นะครับ นอกจากการวางตัวละครนะครับ ก็จะมีการวาง skill ด้วย skill ก็จะเป็นก้านหนึ่งอันนะครับ ก็จะสุ่มขึ้นมาเหมือนกัน ก็ค่าใช้ cost cost ค่าใช้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ mana หนึ่งหน่วย ใช้ mana สี่หน่วยนะครับ สองหน่วย ตัวละครที่เป็นการ์ดระดับสูงส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูนะครับ จะใช้ mana สูงกว่านะฮะ ตัวการ์ดระดับต่ำเนาะ แต่ skill ดีกว่าแน่นอนนะฮะ บางตัวถือว่าโกงเลยทีเดียว โอเค อ่า ศัตรูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ skill ของศัตรูจะเป็นแบบนี้ เอ้า ลุย การต่อสู้ เอ่อ บางคนอาจจะเคยเห็นไปแล้วนะครับ แต่ว่า เอ่อ จะมีการต่อสู้ที่มอนมันจะยิงธรรมดานะครับ มันจะตีธรรมดากันไปก่อน แปะ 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 แบบนี้นะครับ แล้วเรากด skill ตามนี้ครับ ตาม mana skill ของแต่ละตัวเราต้องเรียนรู้ทีละตัวนะครับ แล้วถ้าศัตรูกด skill ก่อนนี่ เรากด skill มันจะเป็นการเคาน์เตอร์นะครับ ซึ่งจะทำให้แรงขึ้นบางทีอาจจะไปขัด skill ศัตรูได้นะ อ่ะ นี่เคาน์เตอร์กลับครับ เออ ไอตรงเนี้ยความจริงถ้าเราโหลดมาเล่นเขาจะสอนทีละ step อยู่ละเนาะ เดี๋ยวผมขอลองสู้ไปดูเลยละกัน ก็หมีชนหมีนะฮะ ก็ใช้ตัวนี้ลดเกราะไป อ่า ลดเกราะแล้วก็ตีธรรมดาไปก็ได้ครับ ความจริงเล่นเกมใจเย็นก็ได้นะ ค่อยๆใจเย็นไป สลับตัวเข้ามาครับ หมีเนี่ยมันจะแรงเมื่อเลือดน้อยนะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ แล้วก็ดูดเลือดกลับคืนมาด้วย ตัวนี้จะเฉลี่ยนะฮะเลือด ให้เท่าๆกัน เขาเป็นธาตุลมนะครับเดี๋ยวผมจะโจมตีด้วยธาตุไฟแต่รอเคาน์เตอร์ อ่ะเคาน์เตอร์ ต่อไปเข้าตัวธาตุอะไรวะ โอเคธาตุน้ำครับไม่มีธาตุลมเหลือครับก็เอาน้ำชนก็ได้ครับเอาฮิวก่อนดีกว่า ปึ๊บ ไฟครับตัวเขาเป็นธาตุไฟนะฮะอ่ะเคาน์เตอร์ คือสู้กับมอนนี่มันง่ายกว่าสู้กับคนเยอะเลยนะ นี่เป็นการ skill นะฮะ เหลือหมีตัวเดียวกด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  ปึ๊ก <laughs> โอเคชนะแบบเฉียดฉิวนะครับเหลือตัวเดียวแล้วก็เหลือเลือดนิดเดียวด้วยนะ โอเคไปเราไป Happy Gacha Day กันเลยดีกว่า
HappyGachaDay
เอาละครับเรามาอยู่ในส่วนของ Happy Gacha Day กันแล้ววันนี้ผมเล่นมาได้ประมาณครึ่งวันนะครับเกมนี้เอ่อรวมที่เขาเซิร์ฟล่มไปด้วยประมาณสองชั่วโมงนะครับแล้วก็เขาแจกมาอีกพันเพชร ผมได้มา สามพันหนึ่งร้อย เม็ดนะครับแล้วก็ สมุดสุ่มอีกสิบหกใบ นะอันแรกนะครับจะเป็นสุ่ม summon ที่เราเก็บแต้มนะครับตอน พี วี พี นะเข้ามาเอ่อใช้สามครั้งหกสิบใบนะครับตอนนี้ผมไม่มีแล้วเนาะอันนี้ข้ามไปเนาะอันที่สองนะครับจะเป็นการสุ่มเวทมนต์เขาบอกว่าจะมี monster ระดับ ธรรมดาถึงตำนาน ธรรมดาถึงฮีโร่นะครับอ่ะดูตรงนี้ดีกว่าดูอัตราตรงนี้ดีกว่า อัตราของคัมภีร์เวทมนต์นะครับ คัมภีร์ summon เวทมนต์ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะสีเขียวเนาะ อ่าสีเขียว คือชื่อมันไม่เหมือนกันเป็นคัมภีร์ลึกลับนะครับ เอ่อ ตำนานสีทองอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เยอะเหมือนกัน นะบอกชื่อชัดเจนเลยนะครับแต่ละตัวกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ฮีโร่คาถาก็คือสีม่วงนะครับ เก้าจุดเจ็ดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หายาก เอ่อ ยี่สิบสามจุดเจ็ด สุดท้ายเลยมีไหม ก็ธรรมดา ห้าสิบแปด พวกฮาปู้นะครับ อืม โอเค สูงสุดสีทองเรท สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสรุป อ่าสุดท้ายจะเป็นตั๋วโบราณกาลนะครับตัวนี้ผมไม่มีเดี๋ยวข้ามไปอ่ะโอเค ผมสุ่มก่อนสิบครั้งผมมีสิบหกนะฮะ มีเกรดไม้ผสมด้วย นี่ ครบร้อยใบได้ของนะครับได้กาสีทองหนึ่งใบ ลุยครั้งที่สิบ สิบครั้งแรกไม่ใช่ครั้งที่สิบ โอ้โห เห็นกันชัดๆเลยฮะจ่าๆเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าม่วง สามเขียวสองขาว เปิด โจ๊กเกอร์ เยี่ยม ตอนโค้ด beta ผมขอให้ได้โจ๊กเกอร์นะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องเก็บเศษใช่ไหมครับ ให้มันเก่งไม่งั้นมันก็ไม่เก่งเนาะเกมนี้ใช้คอร์ส หกนะครับ มาหน้าหกแต้มดีนะ ตัวที่สองครับ ตัวเขียวครับ เอ่อ Scarlet Witch เหรอ Witch Scarlet Spell ทำอ๋อเมแกนครับ มีชื่อไทยตรงนั้นโอเคตัวที่สาม ตัวนี้เหมือนไม่ใช่ Inferno เนาะ คารีครับ เออเหมือนตัว อิมไฟอะไรสักอย่าง โอเค โคนามิยะนะครับ อันนี้การูด้าน้ำครับ สวยการูด้าน้ำ ถัดไป โอ้แวมไฟ แวมนะครับ แต่มันไม่มีธาตุในเกมนี้เนาะตัวเดียวเบอร์เดฮิลนะฮะ เอ่อเป็นแวมไฟ แวมไพร์ไม่ใช่แวมไฟ อิมมาแล้วครับ ไม่ใช่ดิอินฟอร์โน คือมันเปลี่ยนนี้แล้วมันคล้ายๆเนาะแล้วเราก็ดูเอออินฟอร์โนครับ ผมขอ ทากาลอสนะครับ ต่อไปสิ โอ้โห ก้าวหางโซฮา ดีงามครับ ก็ไม่ได้ทองนะครับ แต่ได้ อ่าได้ม่วงมาห้าโอเค โอเค ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เอ่อต่อไปนะครับ สุ่มสิบครั้งใช้ สองพันเจ็ดร้อย ก็กดอีกสิบเลยเนาะ อ๋อ มันหักลบไปนะครับ ก็เหลืออีก หนึ่งพันแปดร้อยห้า มีสมุนหกนะครับ แล้วก็ใช้อีก หนึ่งพันแปดสิบ ก็คือ สิบครั้ง สีทองผมเห็นตัว เอฟเฟกต์เป็นสีทอง นั่นไงมาหนึ่ง เอาละ เปิดเลยปึ๊บ อ่า ตัวนี้คอลินใช่ไหม แต่อ๋อแชนนอนแชนนอนแชนนอนโอเค คอลินมาอีกตัวหนึ่งขออภัยนะครับ โอ้โห วาคิลี่ครับ ดีไม่ดีไม่รู้แต่สวยครับ อ่า ชื่อเขาใน อ่า จักรวาลนี้ก็คือคามิล่านะฮะ สวยครับ เยี่ยมเยี่ยม คอลินมาแล้ว คอลินครับฮาปูไฟ ถัดไปสิตัวอะไร นี่อะไรอ่ะ บาเลต้าตัวนี้ไม่คุ้นเลยครับ อ๋อ มันเหมือนกับผัวใช่ไหมผัว ผัวไฟอ่ะ เออ อ่า อ๋อ เป็น อันนี้เป็น skill ครับ ไม่ใช่หิน skill อ่า สลับ เอช พี อืม แล้วก็เสกโล่ครับ เยี่ยมเยี่ยมตัวนี้ดีดีดี อ่า ซ้ำครับ สรุปนะครับ ครั้งที่สองก็ได้ ทองมาหนึ่งตัว แล้วก็การ์ด skill ม่วงหนึ่งอัน ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกดรับของรางวัลได้นะครับ เปิด ยี่สิบ ครั้งก็รับการม่วงอีกหนึ่งใบ เอ้า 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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้มันม่วงอยู่แล้วนี่ เออ ชาญ ไอ้นี่จะเป็นพาราดินใช่ไหม พาราดินเนาะ โอเค โอเค ดูดีดูดี ไม่ได้เล่น Summoners War มานานนะครับ ก็อาจจะจำชื่อไม่ค่อยได้ อ่ะ ต่อไปนะครับ ผมเหลืออยู่ สองพัน ทีละใบครับ ทีละใบ สีม่วงครับ แสงสีม่วง อ่า การม่วงจริงด้วย ลูเซน อัปเกรดเข้าไปแล้วครับ อ่า ยี่สิบเอ็ด กลายเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ทีละใบก็ได้ สะสมจนถึงร้อยเหมือนกัน แล้วก็ได้ตัวทองหนึ่งตัวนะครับ ไป อันนี้สีขาวเลยอะแสงมันอะอ๋อ เป็นสีเขียวครับ เอ่อ เพนกวินนะครับ มาร์ฟ ต่อไป เหลืออีกพันสี่สีทอง เออ ไม่ใช่ อันนี้ขาวจริงๆด้วย ไม่เขียวด้วย แชนนอนนะฮะ โอ้โห สามเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเยอะนะ ผมว่าเยอะ แต่มันต้องใช้ซ้ำเยอะไง กว่าจะเก่งขึ้นไปอีก ขาว ได้เขียวครับ มาอีกละ เหลืออีกหนึ่งครั้งครับ ครั้งสุดท้ายละ โอ้ เรียบร้อยครับ จบข่าว สีขาว โคนามิยะนะครับ หรือว่าการูด้าน้ำนั่นเองนะ เอ้า เรียบร้อยครับ สรุปนะครับ เกมนี้ก็สนุกดีนะครับ ถึงว่าระบบการเล่นจะเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะครับ ก็คนชอบไม่ชอบผมว่า ห้าสิบห้าสิบ เลยแหละตอนนี้นะ แต่ว่าค่ายนี้นะครับ ไว้ใจได้เรื่องความเกลือเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบาย